สวัสดี
สวัสดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราก็อยู่ในช่วงเฮ็ดกินเองกับครัวนรกแตก และสิ่งที่เราจะมาเฮ็ดกันวันนี้นั่นก็คือ ต้มยำไข่
ต้มยำไข่เจียวดูดูเจ้าของช่องยังจำไม่ได้เลย
ต้มยำไข่เจียว
อะไรเนี่ยไม่ผ่านไม่ผ่านเทคสอง
และสิ่งที่เราจะมาเฮ็ดกันในวันนี้นั่นก็คือ ต้มยำไข่เจียว
เกลียดหน้า
มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมกันกันเลย อย่างแรกที่ต้องมีนั่นก็คือไข่ก็ใส่เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านไข่อย่างก็ได้เด้อแล้วแต่ทุกคน แล้วก็มีมะนาวหอมแดง น้ำปลาเห็ดอยากใส่เป็นเห็ดอย่างก็ได้แต่ตุ๊กตามักเห็ดอันนี้ตุ๊กตาก็จะใส่เห็ดนี้
เฮ็ดกินเอง
เออเอง แล้วก็มีน้ำพริกเผาใบมะกรูด แล้วก็มีตะไคร้โอ้
นี่ยังจะลืมส่วนผสมอย่างนี้
เกือบเกือบละ แล้วก็มีข่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยทุกคนเซิงตุ๊กตาจะบอกว่าตุ๊กตาเฮ็ดบ่เป็นเลย แต่ว่ามื้อนี้ตุ๊กตานั้นมีผู้ช่วยนั่นก็คือผู้ช่วยไก่นั่นเองซึ่งผู้ช่วยไก่จะเป็นผู้ที่ช่วยทุกอย่างของตุ๊กตาเลยนะมื้อนี้ เพราะว่าเชฟตุ๊กนั้นบ่ฮู้เรื่องเลย โอเคมาเริ่มจากการตอกไข่ก่อน
อันดับแรกนะครับเราจะต้องปอกไข่เป็ดลงไปในถ้วยเพื่อจะทำการ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับทั้งไข่ขาวและไข่แดงไข่เป็ดจะมีความแน่นของเนื้อมากกว่าไข่ไก่ เวลาทอดอะไรก็ก็จะสุกยากกว่าหน่อยนึงนิดนึง
โห มาใส่ความหู้เลยเนาะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะใส่เกลือลงไปนิดนึง
แน่นอน
แล้วก็ตีไข่เลย
เออ ลงเหมือนไม่ลงนะดูจากกล้อง เกลือลงเหมือนไม่ลงอ่ะ อืม กำลังดี
มาเดี๋ยวเรามาเทไข่กันเลยทุกคน เมื่อกี้คุณสวยไก่บอกว่าให้เทจังสิ
เออเอาซ่อมเอาซ่อมอย่างนี้นะฮะเอาซ่อมนำทางไข่แล้วค่อยๆเทนะครับผม แล้วไข่มันจะรูปทรงสวยงาม อย่าเทกระจุกรวมกันเทเป็นเส้นๆให้กระจายกระจายกระจาย อ่า เอาเรื่องแต่จริงๆถ้าถ้าทำกับไข่ไข่ฟองเดียวมันจะเห็นผลมากกว่าแต่นี่สองฟองมันก็เลยแบบ ผิดสูตรนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ เห็นไหมว่าไข่จะสุกเร็วกว่าเราลงแบบตุ้มเดียวหมด
อ๋อกำลังที่ถามเลยว่าเมื่อกี้มันด้วยอย่าง เออ
เออเห็นไหม ดูดี เอาเรื่องถ้าใครคิดจะเปลี่ยนภาชนะนะครับไม่ต้องวิธีก็คือยีไปเลย ยีให้มันขาดให้มันเป็นขาดแบบเป็นคำเป็นคำแต่วันนี้ใช้ไฟอ่อนนะเดี๋ยวมันไหม้ถามว่ายีเพื่ออะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำใส่ไปในกระทะนี่แหละ เพื่อให้ตัว น้ำซุปเนี่ยนะเป็นกลิ่นไข่เจียว you know ว้า ความรู้
なるほど。
นารุโฮโต yes yes yes
No! No! No!
อ่ะดูหน้าคนยี
ชิเน่
ชิเน่
ต้องอินขนาดนี้วะ
ปากคุโก ปากคุโกลอยมาเลย ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยใส่เลย ไปอีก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 อีกอีกอีกโอเคพอ
ระหว่างทานน้ำเดือดเขาต้องเตรียมเอียงใส่แด
ใส่นี่เลย
นี่
ใช่สองอย่างนั่นเลยต้องเป็นตะไคร้ทุบด้วยนะครับเพราะว่า สมุนไพรพวกสารอาหารแล้วก็น้ำของตะไคร้เนี่ยมันจะได้ลงไปในน้ำให้หมดอ๋อพอน้ำเดือดตุ๊กตาใส่หอมแดงต่อเลยอ่าหอมแดง
ใส่มันนี่ได้ปะ
เนี่ยโยนบนนี้เลย
โอ้ my god
โยนไปเลยโยนไปเลย เออชิ้นนี้ เออเออเออลงไปเลยตุ้มตุ้มตุ้มนั่นแหละอ่ะระหว่างนี้เราก็ทำเห็ดเห็ด
เห็นกินเอง
เห็ดยัง
อ้าว
ไม่ถามว่าเห็ดอะไร โอเค ปืดปืดนะขั้นตอนต่อไปเห็ดก็ลงโลด
โอเคบีก่อนนะ
จริงๆ เออบีไปเลยลงไปเลย ป้าป้าไปเลยหนูโอ้โห
โอ้ my god เห็ดใหญ่พดบนนี้
โอ้โหใหญ่จริง
พริกเผาตายปันไหน
ประมาณสัก หนึ่งถึงสองเอาสักสองอะเออลงไป อ่า โอ้แสงแสงกลางวันตอนนี้มันดีจริงๆเว้ย
นี่นะ
เออสักสองอ่าประมาณนั้น
โอเค
โอเคลงไปแล้วตั้งไว้เฉยเดี๋ยวมันก็ละลายหลังจากนั้นก็น้ำปลา อ่า โบ๊ะหนึ่ง โบ๊ะสองโอเคแล้วก็มะนาวบีบหมดและมะมะนาวที่ลาวโคตรเปรี้ยว <laughs> ถ้าอยู่ไทยใช้ประมาณสองลูกอยู่ลาวนี่ลูกเดียวเหลือเฟือ
ลูกเดียวอยู่เลย
ลูกเดียวอยู่เลยอ่ะสุดจริง อ่าบีบคุ้มเลย สุดยอด เอาวะเขาใส่แรงทั้งหมดที่มีเขารีดพละกำลังตั้งแต่ น่องขาถึงหน้าท้องแล้วก็ไล่พลังไปถึงต้นแขนแล้วถึงแล้วก็ใช้พลังทั้งหมดที่ปลายนิ้วมือ โอ้โห เห็นน้ำที่ออกมาไหมคุณนึกว่าน้ำตก
กินเด้
ดูความบ้าพลังของเขา อือหือ
โอ้ my god มันจะมีความนัวๆเด้อ
นัวๆนี่คือใส่ผงชูรสเหรอ
นัวขี้มือ
โอ้สีสันเริ่มน่ากินแน่โอเคอ่ะชิมดูเป็นไง
อืมอืมอืมส้มส้ม
ส้มๆแล้วเค็มได้เปล่า
คิดว่าต้องเค็มอีกต้องเค็ม
ถ้ายัง ใส่อีกประมาณช้อนสองช้อน
อ่า
อ่าประมาณช้อนสองช้อนเลย อืม แต่มะนาวเหมือนยังไม่เปรี้ยวเพราะอาจจะเป็นเพราะน้ำเยอะเพราะนั้นเร่งไฟเลยอ่ะคราวนี้ลูกตาลองชิมดู ว่าเค็มได้ยัง
อืมอืมอืม
กำลังดีนะ
กำลังดีเลยกำลังดีเลย
เออเราลืม
ฮะ
ลืมใส่พริกไง
Oh my god
เออคนเตรียมยังลืมเลย ซอยเราเอามีดทับปั้งซอยยังไงก็ได้ให้มันเล็กพอใจอะ
ซอยน้อยๆเลย
ไม่ต้องน้อยจัดอะเอาเป็นชิ้นๆพออะเออ
นี่ ประมาณนี้
ใช่
ประมาณนี้
อ่า
โอเค อ่ะ
เอามีดทุบ
ทุบ
เอามีดวางแล้วก็เอามือกดอะเออ กดแรงๆไม่ต้องกดใช้น้ำหนักก็ทุบไปเลยตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ อ่ะงงใช่ไหมวางไปวางไป ไม่อย่าเดี๋ยวมันกระจายวางไว้อ่าแล้วก็อืออืออือเออ
อ๋อ ไปเลย
ปิ้ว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  อ่าก็คนคนคนใบมะกรูดวิธีจะใส่นะครับมีอยู่สามวิธีจะซอยใส่ก็ได้หรือจะขยำใส่ก็ได้แต่เรามีวิธีหนึ่งก็คือหยิบมา
อ่ะ
อ่าเอาให้มันดูยาวๆหยิบให้มันดูยาวๆอ่าเออมันจะใบยาวๆอย่างนี้ไหมแล้วก็พับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบยาวๆทำอย่างนี้นะ
ยาวๆจังเลย What
ปึ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ เพื่อให้มันมีรอยแบบรอยแบบรอยขูดเพื่อให้กลิ่นของใบมะกรูดออก อ่าทำอย่างนี้ขยี้อ่ะเหมือนซักผ้า
อ๋อ
แล้วก็เอาลงไป
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่กินใบมะกรูดเลยไม่ซอย
อ้าว
<laughs> ไม่ก็อันนี้อันนี้อันนี้มันขึ้นอยู่แล้วแต่คนทำนะไม่มีวิธีไหนถูกหรือผิดแต่เราไม่กินใบมะกรูด เราแค่อยากได้กลิ่นของมันเฉยๆเราเลยไม่ซอย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ ถ้าใครอยากจะกินใบมะกรูดก็ซอย จริงๆข่าก็เหมือนกันเหมือนที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าข่าจะซอยก็ได้ถ้าอยากจะกิน แต่เราไม่อยากกินข่าเราเลยไม่ซอยเราต้องการแค่กลิ่นของมัน
อืม
คราวที่คนทำต้องชิมเอง
อืมอืม
อืมอร่อย อืมไข่เจียวไข่เจียวกินยังไข่เจียว
อืม อ่ะไข่พร้อม อืม
อืม ถ้าก่อนจะกิน อ
อื
ื
ม
ม
เฮ็ดของกินฮ้อนๆกินอีหยังฮ้อนๆแล้วก็ต้องมีน้ำอ้อยเย็นๆ ยามฮ้อนกับน้ำอ้อยนี่เป็นอีหยังที่แบบ โคตรคู่กันอ่ะ
ตาผู้ช่วยแล้ว อืม
เป็นยังไงนะไอ้บ่าว
สะใจทายอยู่ถามแต่
อ่ะแม่แม่ซิมซิมอันนี้เฮ็ดเองกับมือเลย มันเป็นยังไง
อืมแซ่บ
มันเป็นยังไงรสชาติ
แซ่บอร่อยอร่อยพอดีกลมกล่อม แซ่บหลายแซ่บหลาย
กระจกเข้าไปแล้วนะทุกคนสำหรับการเฮ็ด ต้มยำไข่เจียว
<laughs> คิดนานเนาะ
อันนั้นแหละสำหรับผู้ใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆในเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่ทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์เพจไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
แค่ได้กลิ่นเลือดลมก็ไหล จากกระเพิ่มพูนไหนลองชิมดู ดูช่ำชองนะ ช่ำชองในความในในความมั่วอีกที